ส้มเมแกงส้มไปแล้ว365วันเมแกงไปแล้ว355วันโทรมาหมูเธอฟันก็เรื่องมาเลย ใครที่ดูอยู่ แล้วไม่ชอบแกงส้มเลยไม่เลิฟเลยกินไม่ได้ เธอเป็นคนใต้ตัวปลอม ที่บ้านเรียอะไรกันคะ สุราษฎร์ธานีทางโชนนะคะ แกงส้มหมูทอดกับทางชนค่ะเครื่องแกงค่ะ กะปิแม่เพนซี่ค่ะพริกแกงเพิ่ม สีไม่สวย มะขามเปียกค่ะ เกลือเล็กน้อย ก็ยังไม่รู้นะ ผัดหมูให้หอมให้สุกก่อนมันจะได้แบบ หอมๆเนาะ ใส่ทางเชิญค่ะโรยใส่เลยใส่เลย
เนี่ยบางทุกแกข้าววันนั้นบ่ ซีนคนน่ะ
ก่อนปิดใส่น้ำปลานิดนึง หอม
ก็ใช้ตัว
สุกแล้วค่ะ
ตักแน่ที่คนได้
ไม่ใช้ช้อนกลางเหมือนเดิมค่ะด่าได้เอา ด่าได้เลยวันนี้ไม่ใช้ช้อนกลางเหมือนเดิมมันไม่ได้อรรถรสอะ ไม่ใช่ค่ะ ทำคลิปอะเธอมาทำคลิปนะคะไม่ได้มาทำแบบว่า
ไอ้วงเขาถึงเลือกเบะมา
ถ้าวันนี้องค์การอนามัยโลกจะลงก็ เบาๆนิดนึงนะ
ไม่ว่าข้าวหัวมันจะได้ เรื่อง คุณยาบ่
บอกเรื่องเลยอ่ะ บอกเรื่องเลยอ่ะ
ใหญ่เครื่อง บอกว่า
องค์การอนามัยลุลงแน่วันนี้ แกงส้มทางชนกูสิ่งแกแบบ ไอเลิฟ
ทีนี้ว่าขึ้นข้าวมาเป็น ถ้าไอ้ตื้อนี่
อีหมูเดี๋ยว
ยาก ป้าข้าวว่าเนี่ย มือติดแป้งตู้
ต้องแกงกับ หมูสามชั้นทอดเท่านั้น หมูเธอ พี่แล้วคนต่อไปกินยังไงคะ
ก็ถือเอาตั้ง
ไม่ต้องกิน
แนวสร้าง แนวสร้างร้อย
มันจะกวนลูก
เอาเลยวีเอาเลย เอาเลยหนูสละตำแหน่งเลย
อยู่ร้านเด่น
ได้
แต่ได้ช่วยปิดร้านนะ
โอ้ยอย่าไปเลยเนี่ยคนบ้านแท่งถืออะไรอ่ะ เมื่อยังเวิร์ดคนบ้านแท่งแล้วเขาที่ถือเลยอ่ะหนุ่ยปิด โทรมา ลมพัด
มานี่ต้องใส่รถเทียน ถุงปุ๋ย แต่ถุงปุ๋ยมันเดินเดียว
วอล
ตักต้องตัก กะระยะเลย
วันนั้น
บางคนแบบว่า
ก็ลดเท่า
ไม่เผ็ดแน่เลย ไม่เผ็ดแน่เลยสดขนาดนี้อะ
เดี๋ยวได้ขุดไม่ต้องพ่อ
ส่งที่อยู่มาเดี๋ยวส่งไปให้ชิม ไม่ใส่น้ำตาลนะ
เดี๋ยวอยู่ตัวทางดูเดี๋ยวเล่นเข้าราศีวิ่งบางหัวเกิด
เรื่องจริง
เอาไปกินกับไรพัก แกงหรือว่าทำสลัด ปลาป้อง
ยำปลากระป๋อง
นึกว่ากินเป็นสลัด นึกว่ามีคนที่ลดความอ้วน ทำสลัดให้กินหัวเช้า
นี่เล่นเลยว่าผมได้แต่อย่าแตะทีวีเว้ย
กระทบ
เคยลดแล้วแต่ว่าทนไม่ได้
นั่นแหละ เล่นเล่นกับผมแหละแต่ว่าดูมันไปแตะ
นั่นเลยกระทบหลายบุคคล
น้อยๆครับ บางหน้า มันเป็นคนกันตบหน้า
ปาดพิงหลายคนงั้นบ้านเท่ง กินไปเล่งเหนือเพื่อนไปด้วยละเร็ว <laughs> พี่แกงส้มกินมาชิมหน่อยสิ มา confirm หน่อยว่าอร่อยมาก
แม่เก๋นะแม่เตาโต
แก ดูวันนี้นะวันนี้องค์การอนามัยโลกลงแน่นอน <laughs> ลงเลย พร้อมค่ะ ลงเลย อ๋อก็กินแบบนี้มันอร่อยอะเนาะซุปกิมจิเกาหลีเงี้ย สายตาแบบนี้คืออะไรสอดส่องเรื่องชาวบ้าน พริกแกงใต้กะปิใต้นะคะสั่งได้ทางเพจเลย ใน TikTok กดสั่ง กดลิงก์สั่งด้านล่างโปรไฟล์นะคะ มันอร่อยสุดๆอีมืดเหรอวะ มีคนท่ามาขอ น่ะเลโท CF ท่อค่ะ <laughs> โทเสียงดังจริงนะหมู่บ้านนี้เด็กน้อย ถ้าตามหลักที่ถูกต้องแล้วจะต้องกินกับ ไข่เจียวเท่านั้น ไข่เจียวทำไม่ทันแล้วค่ะดูหวานมั่งหวานจะนี่แล้ว เท่านี้ก็คือร่อยมะเลว แกงส้มถ้าที่สดน้ำคือต้องโรนเท่านั้น ต้องอยู่บนเตาเท่านั้นไม่งั้นไม่เหลือ บางคนว่าสดไปได้ยังไงมันร่อยเถอะ แม่ confirm เร็ววะ เนี่ย แม่นึกแกงส้มร่อยมาทำไง เอาเลยแม่ confirm เร็วว่าลูกสาวแกงส้มร่อยไหม ร่อยไหมเร็วแรงออกรอง
ร้อย
เออ
กำลังดี
เอาพี่สาวกันน้องสาวแกงส้มร่อยไหม
ร้อย
แล้วลูกสาวพี่สาวแม่ตอบนะ เอาสิ confirm หน่อยว่าน้องสาวแกงส้มอร่อยมาก จริงๆนะ ไม่ได้โม้นะ
แกงส้ม
ฮะ <laughs> เอา แต่ถ้าให้อูมามิแบบหมาๆเลยแบบกินหนึ่งแบบว่าขึ้นวันเลยก็คือว่าจะต้องเป็นไข่เจียวเท่านั้น แต่ว่าวันนี้ไม่อยากขึ้นหวันเท่าไหร่ เพราะว่ามันตีมืดแล้ว
ลงไม่ทัน
อ้าว แน่นอนอยู่แล้วดูด้วยอุ๊ยอันนี้ชิ้นเท่ายักษ์เลย ลมพัดดีๆอ่ะ
วันไหนชวนพ่อไปตกปลาว่ะ
ตกไหนล่ะ
ต้องไปตกร่วมไปตกต้องรถตกเลย
เฮ้ยมึงไปรับเหรอ
ไม่ล่ะ
ร้อน เฮ้ย กินหมดหม้อน่าเกลียดปะ <laughs> นะสดได้ทั้งวันเลย นี่คือต้นเหตุนะคะของชาวปากใต้ที่ฟันเหลือง <laughs> เอ้าเดี๋ยวนะเว้ย เพราะว่าในพริกแกงมีขมิ้นนะคะเกือบทุกอย่างเลยซึ่งแกงส้มแม่แกงส้มไปแล้ว365วันแม่แกงไปแล้ว355วันโทรมาหมูเธอฟันก็เรื่องมาเลย
เอาเสียแล้ว
ดีมากเอาอาปาเร็ว โมเธอ อร่อยอ่ะ อร่อยมากไปลองทำกินกันเลยนะทำง่ายมากๆไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ